สำหรับ คันนี้คือ Isuzu คามิโอ นะ เชื่อว่าหลายท่านรู้จักดีอยู่แล้วครับ รุ่นนี้เป็นบอดี้ของ ที เอฟ อาร์ นะ แล้วก็เขาเรียกว่า ต่อยอดความสำเร็จของ Isuzu ที่เขาเปิดตัว รถสไตล์ Station Wagon ขึ้นมานะครับ แล้วก็ขายดีมาก เขาก็เลยมี ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา คามิโอ นะ คือเขาเรียกอะไร ขยายตลาดเพิ่มขึ้น มันเป็นรถที่เรียกว่าเป็น เอส ยู วี สำหรับคนเมืองอะนะฮะ รูปทรงเป็นรถ เอส ยู วี ห้าที่นั่งนะครับ เขาเรียก คามิโอ ตัวนี้เจ้าของบอกว่า รถบ้าน เดิมๆนะครับ สภาพดีเชียว ดูแลดี สีเขียวๆแบบป่าๆอย่างเงี้ยแหละครับ ตอนนี้เป็นสี เขาเรียกอะไร สีเรือธงเขายุคนั้นนะครับ รถหลายยี่ห้อก็ใช้สีนี้นะ เออ อ่า คันนี้รักษาสภาพได้ดีมากนะ ดูดิ โดยเฉพาะคิ้วหลังนี่ยังอยู่เลย ไอ้ ไอ้ ไอ้คิ้ว คิ้วดำๆข้างหลังเนี่ย รองล้อหลังเนี่ยยังอยู่อยู่เลยอ่ะ โอ้โห ท่าทางจะใช้ ทนุถนอมมากนะครับเนี่ย เน้นชิวๆนะ รถผมดูจากอย่างนี้นะ แล้วก็ถ้าเขาบอกมาอย่างนี้ก็ไม่โกหกไม่อะไรนะ โอ้ รถผมว่าน่าจะสภาพดีมากๆเลยแหละ ดูแล้วใช้มาไม่เยอะนะฮะ รถบ้านจริงอ่ะ ไม่รู้จะหลอกกันไปทำไมใช่ไหมฮะ โอ้โห ไม่รู้อยู่แถวไหนอ่ะ ลงพิกัดไว้กรุงเทพแต่ไม่รู้อยู่แถวไหน ไม่ สองแสนแปด ก็คิดว่า ก็เชื่อนะว่าสองแสนแปดคิดว่าไม่น่าไปแต่งใหม่ มันมีวิธีสังเกตอย่างนี้ คือเราดูเบาะก็ได้ ดูคานบันไดก็ได้นะครับ พวกนี้นี่ คือ นั่งทุกวัน ขึ้นลงทุกวันนี่รถช้ำนะ สภาพไงเอาไม่อยู่ นี่ยังใช้เบาะเดิมอยู่เลยนะ ริ้วรอยแทบไม่มี ผมดูลักษณะแล้วรถคันนี้ไม่ใช่รถคันเดียว แล้วก็ไม่ได้ใช้เป็นประจำทุกวัน คืออาจจะมีรถสองคันสามคัน แล้วก็สลับกันไปใช้นะครับ ไม่ได้ใช้คันเดียวจน โอ้โห มันแบกน้ำหนักไม่ไหวอะนะ สภาพดีเลย สภาพดีมาก อ้อ ก็สภาพดีก็ราคาก็ต้องดีตามสภาพ <laughs> อันนี้เจ้าของปล่อยมาที่แสนสามหมื่นห้าพันบาท ก็ถือว่า เอ่อ ถ้าจะเอาราคาฐานที่เขาปล่อยกันนะ ยุคนี้ก็สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ สูงขึ้นมานิดนึง แต่ทีนี้เขา เขาใช้คำ โปรโมทว่ารถบ้านแล้วดูแล้วสภาพมันก็ดีจริงๆนะ ทีนี้ก็ต้องแล้วแต่ เอ่อ ท่านแหละว่าชอบ มองหารถแบบไหน บางทีท่านไม่ไว้ใจรถเก่ามา อ่ะ ท่านก็ต้อง ต้องเลือก ก็ต้องยอมควักใช่ไหมครับ ก็ถ้าสภาพอ่ะ คันนี้ก็น่าจะเชื่อว่าจะดีจริงๆนะ สนใจก็ติดต่อไปครับ